ไม่ว่าจะขายฝากหรือจำนองกับ Land for Loan ค่ะ บริการเร็วรวดเร็วทันใจ แล้วก็อนุมัติเร็วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาจำนองค่ะ เอ่อเพื่อนแนะนำค่ะ
อ๋อ เพื่อนแนะนำมา
<laughs> ใช่ค่ะ ดีค่ะ สุดยอดมากเลย ประทับใจมากค่ะ บริการเร็วรวดเร็วทันใจ แล้วก็อนุมัติเร็วค่ะ ถ้ามีเอ่อท่านใดที่สนใจต้องการต่อยอดธุรกิจอะค่ะ ไม่ว่าจะขายฝากหรือจำนองกับ Land for Loan ค่ะ ซึ่งบริการได้ดีมากค่ะ แล้วก็ประทับใจสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ service ดีมากค่ะ เร็วทันใจ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ